เด้อลูก
มาพี่น้องมาเบิ่ง ไข่มื้อนี้ไข่สีตำบักหุ่งนะครับ เมนูตอนเที่ยง ตำส้มตำสูตรอร่อยเด็ดเผ็ดไม่อยู่นะครับ มันต้องใส่มะเขือเทศแบบหน่อยนะครับเด้อจังแซ่บ นี่ครับพากันเลยครับ ระวังมันถึงมือนะครับนี่ นี่ครับเจอลงไปเลยครับ ปึ๊บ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  ปึ๊บ เสร็จแล้วกะ ใส่บักนาวครับ บักนาวครับใส่จักหน่อยก่อนเดี๋ยวมันติดสมครับ ลงไปครับ ตามด้วยมะเขือคืนครับผม เขือคืนสีเหลืองสีเขียวเสียบเบิด
ทำสุกไว้คือจั่ง
อันนี้สิตำพิเศษแบบใส่หอยครับครับ นี่ครับ มะหอยครับ หอยใส่หัวหอย แซ่บขนาด เด้อครับพี่น้อง ขอเวลาอันนี้ก่อนครับ บอกกันนี้ก่อน น้องคุณปิดไว้ก่อนครับเดี๋ยวค่อย นี่ครับ สูตรเด็ดปลาแดกตา ผ้าทองครับ เดี๋ยวแต่ผู้มักนะครับลางคนกับมักยี่ห้ออื่นครับแต่ว่าผู้ขามัก ผ้าทองนะครับ ใส่ลงไปจักทัพพีหนึ่งใหญ่ๆครับ แซ่บหลายนะครับ ใส่ลงไปแล้ว บานี้กะ หัวหอยครับ ลงไปน้ำกัน เขาทำการยั่วๆกันครับพี่น้อง ยั่ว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 คือการตำเลยครับ การตำการโขลกให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังครับ อืม นี่
ถ่ายใกล้ๆกับลูกไม่ต้องถ่ายไกล
นี่ครับพี่น้อง
ถ่ายตรงครกเนอะเออ
เอ้ยชิมกัน บ้า แซ่บขนาดครับพี่น้อง บ่แซ่บจังได ผงชูรสครึ่งซองครับ นี่ต่อไป เอาเส้นลงครับ เส้นลงเส้นลงเส้นงามคักมานี่ กินตำยั่ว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  น่ะ ทำการยั่วนะครับทีนี้ ยั่วยั่วยั่ว เบิ่งครับสีสันน่ากินบ่ แต่ว่ามันสิบ่แดงปานใดครับเพราะว่าใส่บักพริกหน่อย กินเผ็ดบ่ค่อยได้ครับ เบิ่งหน้าตาอร่อย ว่ากินเผ็ดบ่ค่อยได้ โอ้ครับกลิ่นหอมหึงหึงเลยแต่มีระบบกลิ่นในโทรศัพท์นี่สุดเท่านั้น
หอมห่วยกับว่าเนี่ยหอมห่วยหอมเหม็นเลย
<laughs> หอมห่วยห่วยครับบอกผิดขอโทษ <laughs> หอมหึงหึงหอมห่วยห่วยหอมยังกระซังหอมอย่างเดียว อืม
หอม
<laughs> อ่ะอ่ะมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งครับมือกล้อง
หอม
อืมเบิ่งสิซิมให้เบิ่งนะครับพี่น้องเบิ่งเด้อบัดเด้อซิมสู่ฟัง อืม อืมถ่ายครับถ่ายถ่ายนี่ครับพี่น้อง
อืม
อืม
ลูกก็กินมาเลย
อืมแซ่บอีหลีอืมแซ่บอีหลีครับพี่น้องบ่ต้องใส่หยังเด้อบัดนี้ใส่อย่างเดียวคือใส่ปากใช่ไหมครับ คุณมือกล้อง
ใช่
นี่โอเค เรียบร้อยครับ
ใส่นี่ใช่ไหม
อ่า ไม่การันตี ชิมดูก่อนครับ
ใช่ไหมค่ะ
อ่า ชิมดูก่อนครับ
อืม
อร่อยหรือยังครับ
อืม
โอเค
เอามาใส่น้ำนี่
ถือว่า ฮะ ถือว่าแซ่บมากินนำกันนะครับพี่น้อง